ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราจะมาทำ Layout ออกแบบรายงาน ยอดสินค้าเปรียบเทียบแต่ละเดือนนะคะ เราจะไปเข้าที่ Business Intelligence ค่ะ ดับเบิลคลิกที่ Business Intelligence จากนั้นไปตรงระบบขายนะคะ แล้วก็วิเคราะห์การขายค่ะ เราจะไปเปลี่ยนตรงวันที่นะคะ เป็นวันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าสอง ถึง สามสิบเอ็ด หนึ่งสอง สองห้าห้าสอง ค่ะ คลิกโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปตรงที่ด้านล่างค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเอาวันที่ออก โดยการคีบนะคะ เราไปปล่อยไว้ แล้วก็ชื่อย่อสินค้าเราก็จะเอาออก จากนั้นนะคะ เราจะไปเอาตรงมูลค่า ส่วนลด มูล มูลค่าหลังหักส่วนลดนะคะ ตามหน้าบิลแล้วก็คีบออกค่ะ เสร็จแล้วเราจะเหลือสิ่งที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็จะไปตรงด้านขวามือค่ะ แล้วไปที่เดือนตัวเลขนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่คลิกนะคะ เราจะไปตรง add to นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น column area ค่ะ แล้วเราจะ คือตรงนี้หมายถึงว่ามันจะไปอยู่ที่ไหน แล้วเราก็จะไปเลือกตรงเดือนตัวเลขวันที่เอกสารนะคะ เราจะดับเบิลคลิกค่ะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะไปกดตรงพื้นเปล่านะคะ เพื่อให้ด้านนี้หายไป แล้วก็จะไปคลิก main menu ค่ะ คลิก grid ค่ะ ไปเลือก อ่า export document นะคะ แล้วเราก็จะไปเลือกเป็นไฟล์ Excel document นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้เป็นไฟล์ X เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เราจะทำการคลิก Save ค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าเราต้องการเปิดใช่หรือไม่ เราก็คลิก Yes ค่ะค่ะ จะเห็นได้ว่ายอดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำการแก้ไขหรืออะไร เราก็จะทำการคลิกที่เมนูตรงนั้นนะคะ แล้วก็ทำการแก้ไขนะคะ สำหรับตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะ